ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะนำเสนอมังงะเรื่องใหม่ที่มีชื่อเรื่องว่ายอดทหารสุดคลั่งนะครับ สำหรับมังงะเรื่องนี้เนี่ยทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันแล้วก็ได้นะครับผม เพราะว่ามังงะเรื่องนี้เนี่ยเพจผู้แปลเนี่ยเขาแปลถึงตอนที่ห้าและเขาก็ทิ้งไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับผม และเขาก็ไม่ได้แปลต่อแล้วนะทางเพจผู้แปล สำหรับเพจที่แปลมังงะเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ห้าเนี่ยเพจก็ชื่อว่าอยากแปลแต่แขนหักนะครับผม ก็สามารถไปกดไลค์กดติดตามเพจของผู้แปลได้ แต่สำหรับตอนที่หกเป็นต้นไปเนี่ยผมจะไปแปลของจีนมาเองเลยนะครับผม กับเรื่องแต่งงานกับประธานบริษัทนั่นแหละนะครับผม แต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยมีคนช่วยแปลนะ แต่เรื่องนี้เนี่ยไม่มีนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีของอิงนะ มีแต่ของจีนนะครับผม แล้วก็ที่มีอีกอันนึงเนี่ยก็เป็นของอินโดนะ อิงเขาแปลมาถึงตอนที่ห้าแค่นั้นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe หนึ่งกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมในการแปลมังงะเรื่องนี้ในตอนต่อไปหน่อยละกันนะครับ โอเคครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า let's go ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่สนามบินจูไห่ ในที่สุดฉันก็ได้กลับมาสู่โลกอันโทรมนี้ ฉันอยู่นี่แล้ว หลังจากที่ฉันโดนขับไล่ให้ออกจากประเทศ แต่ในที่สุดฉันก็ได้รับภารกิจจากเบื้องบนและกลับมาได้ แล้วภารกิจของฉันมันต้องทำอะไรบ้างวะ เออ หืม ผ่านไปตั้งห้าปี ไม่คิดเลยว่าจะมีการติดตามร่องรอยแบบนี้ด้วย ขอแจ้งเป้าหมายมาแล้ว ย้ำ เป้าหมายมาแล้ว มีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เตรียมตัวได้ มืออาชีพมาก พวกนี้ไม่ใช่พวกสายตรวจหรือตำรวจแน่นอน การประสานงานและการสื่อสารบ่งบอกถึงมืออาชีพมากเกินไป แล้วใครคือเหยื่อกันล่ะ หมายเลขสี่ เป้าหมายเข้ามาแล้ว นี่หมายเลขสี่เอง ทางนี้จะรับช่วงต่อเอง ฝากคุ้มกันด้านนอกด้วย โอ้โอ ขอโทษนะครับ ผมกำลังรีบ โอ๊ย อ๋อขอโทษจริงๆนะครับคุณผู้หญิง คุณเป็นอะไรไหมครับ เจ็บจัง นี่นายตาบอดหรือตั้งใจกันแน่ ขอโทษจริงๆครับพอดีมันลื่น ฮ่าลืมไปเถอะฉันโอเค เอ๋มันน่าจะมีอุปกรณ์ติดตามอยู่กับเธอนี่ มันอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย นั่นไงเจ้ากระดุมตัวนั้น เป็นอุปกรณ์ติดตามสัญญาณ เออคุณครับถ้าไม่ว่าอะไร ให้ผมช่วยถือไปไหมครับ ไม่เป็นอะไรค่ะขอบคุณที่หวังดี เหก็ได้ครับ เดี๋ยวก่อน บ้าเอ้ยไม่คิดเลยว่ามันจะเด้งขนาดนี้ เออ <laughs> คือว่าผมอธิบายได้นะครับ ไอ้โรคจิต คุณจะทำอะไรของคุณนะครับ พวกนายมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลย ยืนขึ้น ฉันบอกว่าให้ยืนขึ้น คุณครับฟังผมอธิบายก่อนสิครับ ท่านประธานมีอะไรเกิดขึ้นเหรอครับ รายงานภารกิจล้มเหลวขอย้ำภารกิจล้มเหลว เป้าหมายและบริการรวมตัวกันแล้ว เกิดอะไรขึ้นถอยไปดิ เป็นไปตามคาดดูเหมือนว่าพวกมันจะดำเนินแผนตอนที่เป้าหมายอยู่คนเดียวจริงๆสินะ จับมัน หมอนี่มันเป็นโรคจิต ผมไม่มีเวลามาเล่นกับคุณแล้วล่ะ เพราะว่าไอ้พวกคนที่ติดตามคุณมันหายไปแล้ว แถมคนคุ้มกันของคุณก็มาแล้ว วันนี้ผมค่อนข้างยุ่งนิดหน่อยเพราะว่ากำลังมีงานเงินร้อยล้านรอผมอยู่ โหดูเหมือนว่าจะมีพวกมีฝีมืออยู่บ้างนี่ เอาเถอะผมก็ไม่ค่อยชอบให้คนเขาเข้าใจผิดซะด้วยสิ ผมทำมันไปก็เพราะมีคนสวยๆตกเป็นอันตราย ทำอะไรกันอยู่ทำไมไม่ไปจับมันล่ะ ท่านครับดูนี่สิครับ เครื่องติดตามสัญญาณ ผู้ชายเมื่อกี้ตั้งใจช่วยฉันงั้นเหรอ ไม่เบาเลยนี่ ชายคนเมื่อกี้บอกว่าจะไปรับงานเงินร้อยล้านสินะ งานนั้นมันคืองานอะไร แล้วอยู่ที่ไหน ท่านประธาน ธุรกิจทั่วทุกมุมในจูไห่ มีเพียงบริษัทเดียว และนั่นก็เป็นเครือข่ายธุรกิจของท่านประธานทั้งนั้น สวัสดีค่ะ คุณผู้ชายทางนั้น ใช่คุณหลินเฟิ่งหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเสี่ยวเฉินฮั่น เป็นเด็กฝึกงานของที่นี่ หัวหน้าแผนกเหวินบอกว่า วันนี้จะมีเด็กใหม่มาแผนกการขายของเรา เลยส่งฉันมารับไปที่แผนกนะคะ ฉันจะเป็นคนพาคุณทัวร์บริษัทของเรา เพื่อไม่ให้สับสนในวันข้างหน้า เออ ไม่ทราบว่า ใช่คุณหลินไหมคะ ใช่ครับ ผมหลินเฟิ่ง ช่วงนี้แผนกของเรายอดขายไม่ค่อยจะดี อารมณ์ของคนในแผนกอาจจะตึงหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดมากเลย ถ้าหากพวกเขาอารมณ์ร้อนกัน ผู้หญิงคนนี้สวยจัง ที่ทำงานของพวกเราอยู่ด้านใน หัวหน้าแผนกของเราชื่อว่าเหวินเซียง เชิญตามมาได้เลยค่ะ คำพูดต้องสุภาพหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณต้องเจอกับรุ่นพี่ ถ้าไม่ใช้คำสุภาพ มันจะยากหน่อยตอนคุยกับพวกเขา สวัสดีค่ะ ว่าไง หัวหน้าคะ นี่คือเด็กฝึกงานคนใหม่ค่ะ หลินเฟิ่ง ทำไมเข้ามาไม่เคาะประตูก่อน สวัสดีครับหัวหน้า ผมชื่อหลินเฟิ่ง เออ ที่ทำงานของนายอยู่ตรงนี้ และอันนี้ก็คือบันทึกวิธีการทำงานต่างๆ และข้อมูลหลายๆอย่างอย่างเช่น บางทีคุณอาจจะต้องการมันพอดี คุณเพิ่งเป็นเด็กใหม่ อย่าไปทำอะไรให้พวกเขาขุ่นเคืองเลยนะคะ ไม่งั้นอนาคตมันจะแย่เอา ดีเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เสี่ยวเฉิน เสี่ยวเฉินเธอเขียนงานผิด มาเอาไปแก้ดิ เอาน้ำมาให้แก้วหนึ่งด้วย เสี่ยวเฉิน ปากกาของฉันเสียแล้ว ช่วยไปเอาอันใหม่มาให้หน่อย เสี่ยวเฉิน เอาสำเนาข้อมูลยอดขายมาให้ฉันหน่อย ถ้าเช่นนั้น มีอะไรก็สอบถามฉันได้นะคะ หืม หัวหน้าเหวินเขาเป็นคนไม่ชอบให้ใครโต้เถียงต่อคำกับเขา เขาชอบฟังคำเยินยอกับตัวเขาเอง คุณจะต้องเข้าใจตรงนี้เพื่อไม่ให้เขาโมโหคุณ ถ้าหากมีผู้หญิงที่ชื่อตรงหัวออกมาจากห้องหัวหน้าแผนก ฉันแนะนำว่าอย่าไปมองหน้าเธอเด็ดขาด ไม่งั้นเธอจะเอาเรื่องคุณเป็นตายเลยล่ะ ส่วนคนที่ชื่อฉานเฟย เขามักเป็นคนหัวแข็งนิดหน่อย นี่มันสมุดบันทึกอะไรวะเนี่ย เธอทนไปขนาดนี้ได้ยังไงกัน มีใครจะฝากเอาเอกสารอีกไหมคะ ฮึฮึทำบ้าอะไรของเธอเสี่ยวเฉิน เธอตาบอดได้ไงฮะ คุณฉานเฟย ฉันขอโทษค่ะ เดี๋ยวฉันไปซื้อแก้วใหม่ให้คุณหลังเลิกงานก็ได้ค่ะ ซื้อให้ อย่างเธอจะไปซื้ออะไรมันได้ แก้วของฉันมันมาจากฮาวายเลยนะ ฮาวายน่ะ เอาเงินมาซะ เข้าใจแล้วค่ะ คุณต้องการเท่าไหร่เหรอคะ พันดอลลาร์เอามาซะ ไม่งั้นฉันจะไปฟ้องหัวหน้าว่าเธอทำลายข้าวของของฉัน เข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะจ่ายให้ค่ะ แต่ตอนนี้ฉันมีเพียงแค่สี่ร้อยหยวน เฮ้อ ที่เหลือก็ไปยืมเสี่ยวไปเหลียของเธอสิ หรือไม่ก็เจ้าเด็กใหม่คนนั้นน่ะ เราเพิ่งรู้จักกันเอง ฉันจะไปยืมเงินเขาได้ยังไงกันล่ะคะ เงินน่ะ มันหาง่าย หน้าตาเธอก็อาจจะน่ารักขนาดนี้ หรือจะมานอนกับฉันสักคืนหนึ่ง แล้วปลดหนี้ออกไปล่ะ <laughs> ปล่อยฉันเถอะค่ะ ปล่อยเธอซะ เมื่อกี้ผู้หญิงเขาบอกให้ปล่อยเขาไปไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ยินหรือไง ทำแบบนี้แล้วคิดว่าเฟี้ยวเหรอ คิดว่าเท่นักเหรอ ปกป้องผู้หญิงน่ะ คุณหลิน ไม่ต้องสนใจดิฉันก็ได้ค่ะ ฉันโอเคดี เราไปกันเถอะค่ะ อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย เอาเอากลัวแล้วเหรอ ก็เอาเซ่ถ้าหากฉันนับถึงสามแล้วแกยังไม่ไปนั่งที่ของแก ฉันจะทำให้แกหมอบและตื่นพรุ่งนี้เลย ไม่ต้องนับหรอก เพราะว่าฉันจะเตะหน้าแกให้ออกไปจากที่นี่เอง กล้าทำร้ายฉันงั้นเหรอ เด็กๆ เล่นมันดิ ฮะ แกนะแก ตายซะเถอะ อยากตายมากเลยสินะ แก เสียงดังอะไรกัน หอ อะไรกัน หัวหน้าช่วยผมด้วย หลินเฟิ่ง นี่นายทราบปัญหาตั้งแต่วันแรกเลยหรือยังไง หัวหน้าครับ เสี่ยวเฉินทำแก้วของผมแตก และเธอยินดีจะยอมจ่าย แต่อยู่ดีๆเจ้าเด็กใหม่มันก็กระโดดถีบผมเลยล่ะครับหัวหน้า จริงหรือเปล่า ครับ กล้ามากเลยนะ ที่บังอาจมาใช้ความรุนแรงในบริษัท อย่านะคะ หัวหน้า เสี่ยวเฉิน เธอทำอะไรน่ะ มาขวางทำไมเล่า ยายบ้อง เฮ้อ อีนางนี่ กลับเข้าข้างมันงั้นเหรอ พอได้แล้ว คุณไม่อาจจะทำร้ายเธอได้แบบนี้ เธอไม่ได้ผิด อ๊ะ เธอน่ะ มาตบหน้ามันคืนซะ ไม่ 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 ไม่ได้หรอกค่ะ เขาเป็นหัวหน้างานของเรานะคะ ถึงแม้เขาจะทำอะไรฉัน ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ เธอนี่มันบ้องจริงๆ ฟังฉันนะ ถ้าหากเธอไม่ทำตามที่ฉันพูดในวันนี้ ในอนาคต เธอจะโดนแกล้งแบบนี้ไปตลอด ใส่แรงลงไปให้หมด แบบนั้นแหละ ลองอีกสักสองสามครั้ง หลินเฟิ่ง ปล่อยฉันไปเถอะ คุณทำเกินไปแล้วค่ะ <laughs> แก แกกล้ามาก แกรอฉันได้เลย ฉันจะจัดการพวกแกทุกตัว แกนะแก บังอาจมาร่วงเกินฉัน พวกแกทั้งคู่เตรียมเจอฉันที่แผนกบุคคลได้เลย เตรียมไปหางานใหม่ได้เลยพวกแกน่ะ คุณหลิน เราจะทำยังไงกันดี ไม่ต้องห่วงหรอก ทำไมเธอถึงถูกพวกนั้นรังแก แล้วทำไมเธอยังทนอยู่ หลายๆเรื่องค่ะ หัวหน้าเขาอยากให้ฉันแต่งงานกับเขา และเป็นคนรักของเขา แต่ฉันไม่สามารถยอมรับเรื่องนี้ได้ เขาเลยกดดันฉันเรื่องการงานบริษัทอื่น และทำประวัติการงานของฉันให้แย่ ฉันเลยไม่สามารถออกจากงานนี้ได้ เลยต้องทนไปค่ะ ห้องฝ่ายบุคคลสาขารวม ลุงหลิน ช่วยผมหน่อยสิครับ มีไอ้เด็กเลวเข้ามาในแผนกผมล่ะ เกิดอะไรขึ้น ในบริษัทนี้ยังมีคนกล้าทำอะไรหลานชายฉันอยู่อีกงั้นเหรอ ตรวจสอบคนไม่เรียบร้อย ไม่ใช่สภาพแวดล้อม พนักงานแบบนี้ควรจะเป็นหัวหน้าได้ยังไง ไม่สิ ผมควรจะถามว่า เป็นหัวหน้าได้ยังไงดีกว่า คุณหลินคะ คือว่าเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไร รีบๆไปไล่มันออกได้แล้ว แล้วก็ออกไปจากห้องผมซะ ขออภัยด้วยค่ะคุณหลิน ถึงจะเป็นคุณก็เถอะ แต่ฉันไม่สามารถทำตามคำสั่งของคุณได้ พวกเราไม่สามารถจะไล่คุณหลินเฟิ่งออกได้ ลองดูนี่ก่อนสิคะ และลองตัดสินใจใหม่ นี่มันอะไรกัน เฮ้อ ทำตัวมั่นใจจังนะ คอยดูเถอะ ลุงหลิน มัวทำอะไรอยู่ล่ะครับ รีบๆไล่พวกมันออกไปเลยครับ อย่ามาพูดไร้สาระ ไปขอโทษคุณหลินเฟิ่งเดี๋ยวนี้เลยเนาะ ขอโทษ ไม่มีทาง นี่มันเรื่องอะไรกัน เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ หลินเฟิ่ง ขอบคุณที่มารับประทานอาหารร้านเราครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าหากไม่ได้คุณช่วยเอาไว้ ฉันคงแย่แน่ๆเลย <laughs> ไม่เป็นอะไรหรอก ผมเองก็ไม่ค่อยชอบที่ต้องมานั่งมองดูคนอื่นถูกทำร้ายแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าทำไมเราถึงรอดมาได้กันนะ อันที่จริง หัวหน้าแผนกฝ่ายบุคลากรก็เป็นลุงของคุณเหวินนะคะ เขาก็น่าจะช่วยหลานชายตัวเองสิคะ ทำไมเขาถึงไม่ช่วย แถมยังตบตีเขาอีก อืม นี่คุณหลิน คุณทำอะไรลงไปหรือเปล่า ทำไมหัวหน้าแผนกถึงได้เคารพคุณจัง หรือว่าคุณจะเป็นคนจากเบื้องบน และมาตรวจสอบคนภายใน หรือว่า เฮ้ อะไรล่ะนั่น คุณเฉิน ผมจะไปมีหน้าที่อะไรแบบนั้นได้ยังไง ผมเองก็แค่คนธรรมดาที่กำลังจะกลายเป็นมนุษย์เงินเดือนก็เท่านั้นเอง ฉันไม่สามารถให้เขารู้เรื่องจดหมายแนะนำตัวจากทางการได้ จะให้คนนอกรู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด งั้นเหรอคะ แต่ถ้าหากเป็นแบบนั้น พวกเราคงจะถูกปองร้ายจากคุณเหวินแน่ๆเลยค่ะ อนาคตของเราจะต้องลำบากแน่ๆ ไม่เป็นอะไรหรอกครับ ผมจะไม่มีวันให้ใครมาทำร้ายคุณในอนาคตอีกแล้ว แน่นอนครับ แต่ว่ามีข่าวลือหลายอย่างว่าคุณเหวินเขารู้จักกับพวกมีอำนาจหลายคนมาก บางทีเขาอาจจะไปจ้างพวกมาเฟียกลุ่มใหญ่ๆมาจัดการก็ได้นะคะ มาเฟียเหรอ <laughs> ก็แค่พวกหมาที่ทำตามคำสั่ง และไม่สามารถขัดได้เท่านั้นแหละ ลูกพี่ เจ้านี่คงเป็นคนที่เหวินเซียง จ้างคนของเรามาจัดการแน่นอน เล่นมันก่อนเลยดีไหมครับ เหรอ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน วันนี้เรายังทำไม่ได้ หากพวกมันกล้าที่จะมาแล้วก็ ฉันก็จะไล่เตะพวกมันทีละคนเลยคอยดู เดี๋ยวฉันจะแจกตั๋วบินไปโลกหน้าให้มันทุกคนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ชักรำคาญแล้ววะ ออกมาเล่นมันดิ เห็นทีจะเจอพวกขี้มัวอวดหญิงแถวนี้อีกแล้ววะ จะแจกตั๋วบินเหรอ ไหนอ่ะ อยากไปเที่ยวอยู่พอดีเลยช่วงนี้ แกคิดเหรอว่าจะทำอะไรพวกฉันสามคนได้ เอ็งก้าวมือสกปรกมาโดนรถของฉัน เอ็งไม่รู้หรือไง ว่าพวกฉันกำลังทำแผนลับกันอยู่ โอ้ พี่ชายขออภัยละกัน ที่ไปรบกวนปาร์ตี้ของคุณน่ะ แต่ว่าถ้าจะไปทำอะไรลับๆแล้วก็ ช่วยไปทำฟิล์มหน้าต่างให้มันหนาๆหน่อยดีกว่านะ เออ สงสัยคงจะอยากกินน้ำเกลือสินะ เฮ้ย พวกเองฟาดปากให้มันเป็นง่อยสักชาติดิ เฮ้อ ก็พอเข้าใจอยู่แหละ ว่าช่วงอายุแบบนั้นก็อยากจะอวดสาว แต่โชคร้ายหน่อยนะ ไอ้น้องชายที่พวกพี่อยู่ตรงนี้ พี่ก็ผ่านมาเยอะ เฮ้ย พวกเองรีบๆทำให้มันจบได้แล้ว อย่าไปฆ่ามันหรอก เอาให้มันพอดิบพอดีก็พอ ชอบทำเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่ได้ เดี๋ยว อ้าว ยังเหลืออีกตัวเหรอ โทษที เมื่อกี้ไม่ได้ยินน่ะ เฮ้ ไอ้เจ้านี่ ข้าไอ้กลัวพวกนั้นแล้วเหรอ ในช่วงพริบตาเนี่ยนะ อืมอืมอืม ท่านประธานซู อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องหนี ฉันยังไม่อยากตายนะโว้ย คนหลิน ชายพวกนี้เขาลักพาตัวประธานซูไป ประธานซู ซูหันเยี่ยน หนึ่งในคนที่อยู่ในรายงานของทางการเหรอ เอางั้นก็ได้ ฉันจะมอบโอกาสให้พวกแกหนึ่งครั้ง พวกแกลักพาตัวประธานที่ชื่อซูหันเยี่ยนมาใช่หรือเปล่า พวกฉันคือหมาป่าจันทราแห่งยามทมิฬ แกไม่มีทางบังคับอะไรจากฉันได้หรอก เฮ้อ ไม่คิดจะฟังคำสั่งกันดีๆสินะ ก็ได้ อ้อ เอาล่ะ ตอนนี้บอกได้หรือยังล่ะ ใช่ ผู้หญิงคนนั้นคือประธานซูหันเยี่ยน หนึ่งในมหาเศรษฐี พวกเราถูกวานให้ลักพาตัวเธอไปที่บาร์เขียว ขอร้องล่ะ เชื่อความเจ็บปวดนี้ออกไปที ได้โปรด ครวญเสียงกรีดร้องให้มากกว่านี้สิ ฉันยังอยากฟังเสียงความเจ็บปวดของแกไปอย่างช้าๆ ทนอีกหน่อย เดี๋ยวแกก็ชินเองแหละ คุณเสี่ยว ผมว่าเราไปหาคุณประธานกันดีกว่า อ้อ อย่ามาขวางเท้าฉันสิ ไปเรียกลูกพี่ใหญ่ของพวกแกออกมาซะ ว้า อะไรวะเนี่ย ไอ้เบื้อกนี่ เองเป็นใครมาจากไหนวะไอ้ชาย ฉันชื่อหลินเฟิ่ง เอาเป็นว่าพวกนายทำตามที่ฉันบอกจะดีกว่านะ หากฉันเป็นพวกนายก็คงทำแบบนั้นเช่นกัน อีกไม่นานพวกนายทุกคนก็ต้องถูกจับแล้ว ถูกจับเหรอ พวกเราไปทำผิดอะไรตอนไหนเหรอ อ๊ะ พูดมากซะจริง ไปจับมัน เร็วชิบ หาปล่อยไปไม่ดีแน่ พวกแกทั้งสาม รีบๆลงไปจัดการกับเจ้าหมอนั่นให้มันจบๆจะดีกว่า ครับ เจ้าหนุ่ม แกนั่นแข็งแกร่งดีนะ แต่เสียดาย แกมันหยิ่งผยองผิดที่ผิดทางไปหน่อย มีคนประมาณสามร้อยคนอยู่ที่นี่ ทุกคนล้วนเป็นคนของหมาป่าจันทราทมิฬ แห่งเมืองจูไห่ แถมพวกเรายังมีเหล่าผู้เชี่ยวชาญจากเจินเจ้อ เหล่าผู้มีศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดในหมาป่าทมิฬ คนแรก หงเฉียน เขาเป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องวิชาต่อสู้สุดๆ คนที่สอง สับขาอัศนี ส่วนคนที่สามนั้น อย่ารู้เลยจะดีกว่า เพียงแค่สามคนก็เหมือนมีร้อยคนยืนอยู่ตรงหน้าแล้ว พวกเราเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในจูไห่แห่งนี้ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับมังงะเรื่องนี้ในตอนหน้าเนี่ย ผมต้องแปลเองแล้วนะครับผม คือผมไปย้อนดูทางเพจผู้แปลเนี่ย เขาไม่ได้แปลมังงะเรื่องนี้เนี่ยมานานมากๆแล้วนะครับผม เท่าที่ผมไปดูเนี่ยหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าเพจเนี่ยไม่น่าจะแปลต่อแล้วนะครับผม แล้วผมเนี่ยก็ลองไปดูที่เขาแปลอิงนะครับผม เขาก็มีแค่ห้าตอนนี้นะ แล้วผมก็ลองหาอีกสักพักเนี่ย ก็มีเป็นแปลของอินโดนะครับผม ผมก็คิดว่าผมไม่น่าจะแปลของอินโดได้ ผมก็เลยไปหาของจีนนะครับผม แล้วผมก็เจอของจีนเนี่ย มีประมาณสามสิบแปดตอนนะ ผมก็เลยน่าจะต้องแปลเองนะครับผม คือที่มีคนช่วยผมแปลเนี่ย คือแปลได้เฉพาะของอิงนะ แล้วผมก็พยายามหาของอิงแล้วแต่ว่ามีแค่ห้าตอนนะครับผม แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะแปลจีนได้นะ ผมก็เลยต้องเป็นคนแปลเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไลค์น้อยกว่าคนคอมเมนต์น้อยเนี่ย ผมขอเก็บเรื่องนี้กลับก่อนละกันเนาะ เพราะว่าต่อจากตอนนี้เนี่ยผมต้องเป็นคนแปลเองแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe หนึ่งกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาอีกสักนิดนึงเนี่ยก็ฝากไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยล่ะ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะคนแชร์เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เรื่อยๆแล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องจะลงมังงะเรื่องนี้เนี่ยเร็วขนาดไหนเนาะก็ต้องขึ้นอยู่กับทุกๆท่านนะครับผมว่า จะกดไลค์กันเยอะหรือเปล่านะถ้าไลค์กลางๆเนี่ยผมก็จะทำมาให้ต่อนะแต่ว่าผมก็จะทำช้านะครับผมแต่ถ้าคนไลค์เยอะมากๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆแล้วกันเนาะ โอเคครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ